สวัสดีครับพวกเราที่รักทุกคน วิธีโปรแกรมจิตให้ตรงกับความปรารถนา และสอดคล้องกับพลังอำนาจอันลึกลับของจักรวาล คือสิ่งที่เราทุกคนกำลังเรียนรู้ในโปรแกรมพิเศษของวันนี้ และแน่นอนโปรแกรมพิเศษของวันนี้ จะทำให้พวกเราแต่ละคนได้เรียนรู้ประสบการณ์ที่ล้ำเลิศและสุดยอดสำหรับพวกเราทุกคน โปรแกรมพิเศษในวันนี้เป็นโปรแกรมที่ว่าได้ด้วยการเชื่อมต่อกับจักรวาล เป็นโปรแกรมที่พวกเราทุกคนกำลังถามจักรวาล หรือกำลังร้องขอกำลังเชื่อมโยงหรือจูนกับจักรวาลโดยตรง กูรูผู้มีชื่อเสียงที่สุดแห่งยุคได้เล่าถึงเรื่องของพระเจ้ามีจริงหรือไม่ ได้กล่าวถึงนักพรตผู้ปฏิบัติธรรม ซึ่งเป็นหนุ่มน้อยผู้มีปัญญาค้นคว้าปรัชญาตะวันออกและปรัชญาตะวันตกอย่างลึกซึ้ง เขามีนามว่าวิเวกานันทะ วิวิเวกานันทะผู้มากด้วยการศึกษาปรัชญาตะวันตก เขาชอบอิงตรรกะหรือเหตุผล วิเวกานันทะเป็นผู้เต็มไปด้วยข้อสงสัย เขาได้พบรามกฤษณะครูผู้ยิ่งใหญ่ผู้ไม่มีการศึกษาและอ่านหนังสือไม่ออก และยอมรับครูผู้นี้เป็นอาจารย์ของเขาพร้อมกับพูดว่าพระเจ้าไม่มีจริง และได้รับคำตอบจากอาจารย์ว่างั้นหรือเจ้าจงพิสูจน์ให้ข้าดูสิ ซึ่งเมื่ออาจารย์ได้ฟังวิเวกานันทะไร่คำอธิบายที่ยืดยาว ที่มาจากความคิดตามสิ่งที่เขาได้เรียนรู้มาจนจบ ก็ถามกลับไปว่า ก็ถามกลับไปว่าแล้วความรู้สึกภายในของเจ้ามันบอกเจ้าว่ายังไง วิเวกานันทะไม่ทันจะคิดถึงเรื่องนี้ก็ได้แต่ยักไหล่ และให้คำและหาคำและให้คำตอบไม่ได้เพราะเขามัวแต่อ่านหนังสือและสะสมข้อถกเถียงและข้อพิสูจน์รวมทั้งเหตุผลต่างๆมากมายด้วยความเห็นของผู้อื่นซึ่งล้วนจากซึ่งล้วนเป็นเรื่องราวภายนอกทั้งสิ้นโดยเขาโดยที่เขามองข้ามการมองเข้าไปข้างในและไม่เคยถาม ความรู้สึก ที่อยู่ภายในเอาซะเลย อาจารย์ จึงได้พูดกับเขาว่า คำบรรยายของเจ้าก็ดูสวยหรูดูดีอยู่นะ แต่ความรู้สึกภายในของข้าบอกข้าว่ามีพระเจ้า ซึ่งก็เหมือนกับความรู้สึกภายในที่บอกข้าว่าข้ามีความสุข ข้าไม่สบายข้าเศร้าโศกข้าปวดท้อง หรือวันนี้ข้ารู้สึกไม่ดีมากมายในชีวิตของข้าดังนั้นข้าจึงเชื่อความรู้สึกภายใน ที่ข้า บอกข้าว่า มีพระเจ้าที่ข้าบอกกับตัวเองว่ามีพระเจ้า ซึ่งข้าไม่สามารถพิสูจน์ได้หรอกนะ แต่ หากเจ้าต้องการข้าก็จะแสดงให้เจ้าดูว่า ข้าข้าก็จะแสดงให้เจ้าดู ว่าแล้ว อาจารย์ รามกฤษณะ ผู้ที่ไม่ไม่รู้แม้กระทั่งหนังสือหรือปรัชญาใดๆทั้งสิ้นแต่เขาสัมผัสพระเจ้าจากความรู้สึก ครูผู้ยิ่งใหญ่นั้นลุกขึ้น ถีบ เข้าไปที่กลางอกของ วิเวกานันทะด้วยความว่องไว โดยที่ เขาตั้งตัวไม่ทัน ซึ่งก็มีพลังบางอย่างที่ทำให้ วิเวกานันทะตกอยู่ใน การตก ตกอยู่ในภวังค์ถึงสามชั่วโมงและเมื่อเขาลืมตาตื่นขึ้นอาจารย์ก็ได้ถามเขาว่าตกลงมีพระเจ้าหรือไม่ และความรู้สึกภายในของเจ้ามันบอกอะไรกับเจ้า อยู่ในตอนอยู่ในตอนนี้ซึ่งณขณะนั้นวิเวกานันทะรู้สึกถึงความ สงบเงียบ และเต็มเปี่ยมไปด้วยความปิติอย่างที่ไม่เคย เกิดมาก่อนเขาจึงก้มลงแตะเท้าอาจารย์และตอบว่าครับมีพระเจ้า พระเจ้าไม่ใช่สิ่งที่เป็นตัวตนแต่เป็นความรู้สึกล้ำลึกของสภาวะแห่งความเบิกบาน ของการได้กลับมาอยู่บ้านเป็นความรู้สึก ว่าตนไม่ใช่คนแปลกหน้าแต่เป็นหนึ่งเดียวกับทุกสรรพสิ่งอย่างแยกกันไม่ออกซึ่งเป็นประสบการณ์ของความรู้สึก ที่ปรากฏขึ้นก็ต่อเมื่อ เราอนุญาต ให้ความรู้สึกภายในของเราได้ทำงานเท่านั้น จงใช้ความรู้สึกให้มากขึ้นและเรียนรู้ที่จะคิดให้น้อยลงและปัญญาญาณที่แท้จริงก็จะเกิดขึ้น นี่คือ คือปรัชญา ของเช้าวันนี้ ที่พวกเราทุกคน จะได้เรียนรู้ ประสบการณ์ อันล้ำลึกนี้เช่นเดียวกับผม แน่นอน รามกฤษณะผู้ไม่รู้หนังสืออาจารย์ผู้ฝึกฝน สมาธิ ผ่านจิตวิญญาณของเขาผ่านการเชื่อมโยงกับ พระเจ้า ในพลังอำนาจอันลึกลับของจักรวาลเขาได้พบความรู้สึก ที่ทรงพลังจากจิตใต้สำนึกของเขาและแบ่งปันประสบการณ์นี้ให้กับวิเวกานันทะซึ่งเป็นลูกศิษย์ของเขา และแน่นอน โดยความ โดยสภาพของมนุษย์ทุกคนแล้วโดยแก่นแท้ พวกเขา คือจิตทั้งหมดของ จักรวาล คือธรรมชาติ คือความเป็นทั้งมวล ที่มนุษย์แต่ละคน กำลัง รับรู้จากจักรวาล หากเราสังเกต จิตวิญญาณของเราอย่างใกล้ชิด พวกเราก็จะรู้ว่าในยามที่เราสุข หรือยามทุกข์ มนุษย์ก็มี สภาวะเดียวกัน ไม่ได้แตกต่างจากกันกฤษณมูรติได้กล่าวว่ากฤษณมูรติ มหาครุผู้ยิ่งใหญ่ ชาวอินเดีย ซึ่งเป็นครูผู้ที่ได้ถ่ายทอด ศาสตร์ความรู้แห่งการใช้ชีวิต ให้กับผู้คนมากมายรวมทั้งผมในโลกด้วยได้กล่าวว่าหากคุณเป็นคนว้าเหวเดียวดายมวลมนุษย์ก็จะรู้สึกว้าเหวเดียวดายนี้ด้วยเช่นเดียวกันมนุษย์ทุกคนรู้จักความปวดร้าวความอิจฉาริษยาและความกลัว โดยทางจิตใจและสภาพภายในแล้วเราก็เป็นเหมือนกับมนุษย์คนอื่นๆอาจจะแตกต่างกันบ้างในทาง กายกายภาพหรือทางชีววิทยา คุณเป็นคนสูงหรือเตี้ยหรืออื่นๆแต่โดยพื้นฐานแล้วคุณเป็นตัวแทนของมนุษยชาติหรือมนุษยชาติดังนั้นโดยจิตใจแล้วคุณคือโลกหรือคุณก็คือโลกโลกมนุษย์ คุณรับผิดชอบต่อมนุษยชาติไม่ใช่รับผิดชอบเฉพาะตัวเองเสมือนว่าเป็นมนุษย์คนหนึ่งที่แยกออกไปซึ่งนั่นเป็นเพียงมายาคติภายในใจของคุณเท่านั้น ในฐานะที่เป็นตัวแทนของชาติพันธุ์มนุษย์การตอบสนองของคุณจึงเป็นทั้งหมดไม่ใช่ส่วนๆไม่ใช่เป็นส่วนๆซึ่งเมื่อนั้น เมื่อนั้นเองที่ความรับผิดชอบจะมีความหมายต่างไปจากเดิมอย่างสิ้นเชิงและความรับผิดชอบจะเป็นความรักอันทรงพลังที่เปี่ยมไปด้วยอานุภาพ ความรู้คือพันธนาการนั่นคือความหมายที่กฤษณมูรติพยายามจะอธิบาย ถึงสิ่งที่เขาเผชิญอยู่ในสังคมหรือโลก ในช่วงที่เขามีชีวิตอยู่และปรัชญาคำสอนของเจกฤษณมูรติมีอิทธิพลต่อผมและผู้คนทั่วโลกในความหมายของการใช้ชีวิตอย่างสงบสุข ชีวิตที่ปราศจากการแข่งแย่งปราศจาก สงครามปราศจากการแข่งฆ่าปราศจาก ปราศจากอะไร ปราศจากการลงโทษตัดสินตัวเองปราศจากความต่ำต้อย และแน่นอนคุณงามความดีที่แท้จริง คือความรู้สึกที่จิตวิญญาณเราเป็นอิสระจากความทุกข์ทรมานมนุษย์นี่แหละเป็นผู้สร้างทุกสิ่งทุกอย่าง นะสร้างความเชื่อสร้างความทรงจำ สร้างความรู้สึกที่น่าสะพรึงกลัวและใช้ชีวิตท่ามกลางความขัดแย้ง ท่ามกลางความไม่เท่าเทียมกันแต่ถึงเวลาแล้วที่เราจะต้องเปลี่ยนปฏิสัมพันธ์ทั้งหมด ใหม่ให้เกิดเสรีภาพพลาดอนภาพและความจริงที่เหนือกว่าเราไม่จำเป็นจะต้อง อดกลั้นอีกต่อไป เราสามารถใช้ชีวิตอย่างเอื้ออาทร เราใช้ชีวิตอย่างคนที่มีความเมตตากรุณาปราณีซึ่งกันและกันทั้งหมดนี้ คือการค้นพบ การตื่นรู้ของจิตวิญญาณ มันอาจจะเป็นการตื่นรู้ที่เรากำลังโปรแกรมจิตของเราโดยตรงกับตัวเองทุกๆวันจากการตื่นรู้ในประสบการณ์ภายในประสบการณ์ที่พวกเราหลายคนอาจจะมีประสบการณ์หลากหลายประสบการณ์ผ่าน การเฉียดตาย ทำให้หลายคนซึ้งถึง ถึงอะไร ถึงชีวิต เรียนรู้ที่จะเข้าใจถึงสัจธรรม หลายคนผ่าน ความ ล้มเหลวความทุกข์ทรมาน จากความรัก ชีวิตที่ทำให้เขาต้อง ต้องนอนเจ็บป่วยติดเตียง และทุกข์ทรมานกับโรคร้ายหรือความรู้สึก ของความเจ็บปวดที่เผชิญอยู่ ในทะเลแห่งความเศร้าแห่งความโศกเศร้า พวกเขาจึงเข้าใจถึงสังขารและการติดยึดอยู่กับความคิดหลายคนผ่าน ความเจ็บปวดความความขมขื่นบางคนติดคุกติดตาราง และกลับใจหลังจากที่ชีวิตของเขาผ่านการเรียนรู้มากมายผ่านการถูกโกงทางธุรกิจล้มเหลวในชีวิต จากความโลภจากการพนัน จากการเสี่ยงโชค จากการล้อเล่นกับโชคชะตาชีวิต และหลายคนได้เข้าใจถึงความลึกซึ้ง ของชีวิต ผ่านความรัก ผ่านความกรุณาผ่าน การแบ่งปันมันเป็นความบริสุทธิ์ที่หัวใจสิ้นไร้สิ้นกังขาเป็นความรักที่ปราศจากการเรียกร้องปราศจากข้อแม้ปราศจากเงื่อนไขหลายคนอาจจะบอกว่ามันเป็น unconditional love ความรักที่ไร้ ไร้ขีดจำกัด ความรักที่เป็นอิสระจากตัวตนความรักที่อยู่เหนือการครอบครองอยู่เหนือการแย่งชิงอยู่เหนือ การ ยึดมั่นในตัวตน มันคือการค้นพบ พลังอำนาจที่ยิ่งใหญ่ที่ทำให้เราเป็นอิสระในญาณอย่างรู้ในชีวิตที่เกิดขึ้น มันคือการ ออกมาจาก ออกมาจากอะไร ออกมาจาก ออกมาจากความรู้ที่เราเคยเสพอยู่ในตำรา มันคือการเรียนรู้ ที่ไม่ใช่เกิดจากการนึกคิดเอาเอง มันเป็นการค้นพบความจริง ที่เรากำลัง ออกจาก ชีวิต ที่ไร้ระเบียบและปราศจากแก่นสารตัวเราคือใครและเรามาชีและเรามาใช้ชีวิตหรือมีชีวิตอยู่เพื่ออะไรอะไรคือชีวิตและชีวิตที่แท้จริงของเราคืออะไรกันแน่ให้เรา checklist check in ตัวเองเพื่อเราจะได้รู้ว่า ชีวิตที่แท้จริงของเราไม่จำเป็นต้องดิ้นรนเพื่อแสวงหาการครอบครอง ไม่จำเป็นจะต้อง ยอมจำนนเพื่อให้ใครหลายคนยอมรับเราหรือเพื่อทำตัวให้ใครเห็นว่าเรามีคุณค่าเพื่อให้โลกยอมรับสรรเสริญชื่นชมเราแค่ปรับตัวเองให้เป็นอิสระกับสิ่งแวดล้อมใช้ชีวิตด้วยความสดใสด้วยความเป็นตัวเองไม่ติดยึดอยู่กับ อะไรอยู่กับอะไรอยู่กับวัตถุ วัตถุธาตุ อยู่กับโลกซึ่งแลกเปลี่ยนกันด้วยเงินตราและติดยึดอยู่กับการใช้เงินแก้ปัญหา เราก็เลยติด กับอยู่กับการใช้ชีวิต ที่มัน ขัดขืนดื้อรั้นต่อต้านกับตัวเองเมื่อไรเราเป็นอิสระจากวัตถุธาตุจากเงิน และยืนและรองรับความร่ำรวยด้วยหัวใจที่มีความสุข เราจะใช้ชีวิตอย่างสนุกสนานมีเวลาที่จะ อยู่กับชีวิตอย่างร่าเริง มีเวลาที่จะใช้ชีวิตอย่างมีความสุขโดยไม่ต้องใช้เงินทองมากมายเรามีความสุขที่จะคบหาคนเรามีชีวิตอยู่ ที่จะไม่ไป ติดยึดอยู่กับค่านิยมที่ฟุ้งเฟ้อฟุ่มเฟือย เรามีชีวิตอยู่อย่างเรียบง่ายหลายคนอาจจะซื้อที่ดินเปล่าในชนบทเพื่อมาปลูกกระท่อมอยู่ซึ่งประหยัดและใกล้ชิดกับธรรมชาติใช้ชีวิตแบบไม่ผูกขาดใช้ชีวิตแบบรู้จังหวะก้าวของตัวเองและเป็นอิสระจากโลกภายนอกที่มันเต็มไปด้วยความสับสนและความ และความว้าวุ่นใช่ ใช้ชีวิตอยู่ด้วยความรู้สึก ที่ไม่ติดค้างกับตัวเองมีความสุขที่จะได้อ่านหนังสือเล่มโปรด มีชีวิตที่จะได้สนุกสนานกับกับอะไรกับสีสันของตัวเองมากมาย ที่เราจะได้พัฒนาความรู้สึก ที่เริ่มต้นจากลมหายใจ เริ่มต้นจากจิตวิญญาณ ลมหายใจ ที่เชื่อมโยงของเรา ในระดับของ ออกซิเจนไอน้ำ อีออนหรือประจุไฟฟ้าที่เกิดจากการสั่นสะเทือนของสนามแม่เหล็ก โลกและการสูดลมหายใจเข้าไปที่ปลายจมูก หายใจเข้าไปแรงๆหายใจเข้าไปต่อเนื่อง เพื่อจะทำให้คาร์บอนไดออกไซด์ที่มันกำลัง ไหลออกมา ถูกขจัดชำระล้าง จากเซลล์อะตอมในร่างกายเราเมื่อออกซิเจนเข้าไปหล่อเลี้ยงเซลล์ต่างๆเพื่อจะทำให้ ให้อะไรระบบของอะตอมเซลล์ร่างกายของเรา ได้เกิดการสั่นสะเทือนได้เกิดการ burn หรือการ spark ขึ้นมาใช่สนามแม่เหล็กของจิตวิญญาณของเราจะส่งพลังคลื่นแม่เหล็กและสนามพลังไฟฟ้า neuron ผ่านไปยังเครือข่ายของ อวัยวะสำคัญในร่างกายไม่ว่าจะเป็นหัวใจที่เป็นอิเล็ก โตเมกเนโตเมกเมติก ที่มันกำลังสั่นสะเทือนในรูปคลื่นประจุไฟฟ้าและเครือข่ายของสนามชีวิต แน่นอน เรากำลังรู้สึก กับการสั่นสะเทือน ครั้งสำคัญที่สุด ที่หัวใจของเรา กำลังเชื่อมต่อกับ ทุกสรรพสิ่งเรากำลังสัมผัสกับจิตวิญญาณของเรา สัมผัสกับสมอง เครือข่ายของจิตสำนึกที่มันกำลังดูดซับประจุไฟฟ้าจำนวนมหาศาลเพื่อเกิดปฏิกิริยาเคมีทำให้เกิดการวาร์ปทางควอนตัม ที่ทำให้เกิดสนามพลังอันเข้มข้นของการ รับรู้ของต่อม ไพนิวแกนที่อยู่ท้ายทอยต่อมพิทูอิตาลีที่กลางหน้าผากและเชื่อมโยงไปยังกลางแกนกลางสมองที่ทำให้เกิด โอโซทอป โอโซทบซึ่งทำให้เกิดการวาร์ปหรือการเชื่อมเครือข่ายของสมองอย่างแท้จริงใช่ เรากำลังสัมผัส กับความรู้สึก ที่ทรงพลังอำนาจ จากจิตใต้สำนึกของเราสมาธิที่เรากำลัง ใช้ลมหายใจเพื่อเชื่อมโยงกับพลังอำนาจของจิตใต้สำนึก เป็นสภาวะที่กำลังเกิดขึ้นกับพวกเราทุกคน มันคือความรู้สึก ที่เรากำลังเข้าสู่สภาวะที่เรียกว่าปรมัตถสมาธิ หรือพวก ที เอ็ม อะไร Transcendental Meditation ของมหาฤชีที่มีคนฝึก เทคนิคนี้กว่าหกล้านคนทั่วโลก บอกว่าวิธีการเข้าสู่ปรมัตถสมาธิก็คือการจับลมหายใจสัมผัส ความรับรู้ของจิตใต้สำนึกอาจจะมีองค์บริกรรม คำพูดว่าโอมหรือคำพูดฮิวหรือคำพูด ที่กำลังจุนตัวเราเองเพื่อเราเข้าถึงความรู้สึกที่เป็นอิสระจากความคิดทั้งหมดนี้คือการ เข้าถึงตัวตน ที่แท้จริงของเราในสนาม รวมเอกภพทางควอนตัม ซึ่งนักวิทยาศาสตร์ รางวัลโนเบลได้อธิบายถึงสมาธิ เทคนิค ที เอ็ม ที่เรียกว่า Transcendental Meditation ว่ามันคือการเข้าถึง ความตื่นรู้ทางจิตวิญญาณอย่างแท้จริงเมื่อเรา อยู่กับสมาธิ ผ่านความรับรู้ของสติปัญญาที่เชื่อมโยงกับองค์บริกรรมหรือลมหายใจจะทำให้เราสามารถหยั่งรากลึกไปถึงเครือข่ายของประสาทซึ่งจะช่วยบรรเทาความวิตกกังวลโรคซึมเศร้าและงานวิจัยมากมาย ของดอกเตอร์โทนี่เนลเดอร์ซึ่งอธิบายถึงความมหัศจรรย์ของจิตใต้สำนึกผ่านการทำสมาธิปรมัตถ์ ปรมัตถสมาธิ ที เอ็ม ว่าคือการเชื่อมโยงกระแสจิตสู่การรับรู้ของจิตใต้สำนึกอย่างลึกซึ้ง ในทางกลับกันการเชื่อมโยงสมาธินี้เป็นศิลปะตามธรรมชาติที่เกิดขึ้นจากภูมิปัญญาตะวันออกหรือความรู้ในระดับของพุทธปรัชญาที่เราสามารถ เจริญอานาปานสติ เจริญจิตของเราในการเข้าออกของ สมาธิในการเข้าถึงความรู้สึกของจิตใต้สำนึกซึ่งจะทำให้เราเรียนรู้ ที่จะ สลาย ความ เป็นตัวตนที่จะเรียนรู้ความรู้สึกของตัวเองเป็นอิสระจากความดิ้นรนหรือความยึดติด และ ทำให้เราเข้าถึงความรู้สึกเบิกบานความเด็ดเดี่ยวความมุ่งมั่นความ ตระหนักรู้ในชีวิตอย่างง่ายดายทั้งหมดนี้คือระบบจิตใต้สำนึกที่เรากำลังโปรแกรมตัวเองตรงกับจักรวาลให้สอดคล้องกับสิ่งที่ เรากำลังปรารถนาเรามีชีวิตอยู่เพื่อที่จะสัมผัส กับธรรมชาติผ่านลมหายใจของเราสัมผัสกับความมหัศจรรย์ของจิตใต้สำนึก จากการรู้เท่าทันความรู้สึก รู้เท่าทันความคิด ชีวิตของเราทุกวันนี้ กำลังโลดแล่นไปตามกระแสธารของความสุขและความทุกข์ได้ดัง ปรารถนาบ้างล้มเหลวบ้างมีคนชมบ้างมีคนด่าบ้างมีความสุขบ้างมีความทุกข์บ้าง และทุกสิ่งทุกอย่างที่เราเรียนรู้ กับชีวิตในแต่ละวัน คือการเรียนรู้ธรรมชาติ ที่อยู่กับตัวเราตลอดเวลาในฐานะที่เราสมมุติว่าเราเป็นเจ้าของชีวิตนี้ชีวิตที่เรามาอาศัยอยู่ตามธรรมชาติชีวิตที่ประหนึ่งว่าเราเป็นผู้ครอบครองมันแต่แท้จริงแล้วมีเหตุปัจจัยร่วมกัน ลมหายใจก็ไม่ใช่เราความคิดก็ไม่ใช่เราความรู้สึกก็ไม่ใช่เรา ความเป็นตัวเราแท้จริงแล้วเป็นแค่เกิดการเกิดดับของรูปและนามของจิตที่เกิดดับอยู่ตลอดเวลาฉะนั้นเมื่อเราจะ เข้าใจถึงพลังอำนาจอันยิ่งใหญ่ของจักรวาลความเร้นลับของจิตใต้สำนึกที่เรากำลังรู้สึก เราจึงต้องเรียนรู้ ชีวิตของเราอย่างแท้จริงว่าชีวิตของเราแต่ละวันเป็นอย่างไร คิดอะไรดีบ้างคิดอะไรไม่ดีบ้างเรามีเจตจำนงเรามีความรู้สึกอะไรบ้างเรามีเป้าหมายเรามีความรู้สึกมากมายที่เราจะต้องเรียนรู้และจะต้องชำระล้างจะต้องเคลียร์คัดกับมันจะต้อง ปฏิบัติหรือลงมือทำหรือจะต้องเปลี่ยนพฤติกรรมเพื่อให้สอดคล้องกับจักรวาลในการที่จะดึงดูดความสำเร็จหรือสิ่งที่เรา ปรารถนาเราไม่ควรประมาทในชีวิต เพราะ ทุกขนาดของการใช้ชีวิตมีผลต่อเราทุกคนไม่มากก็น้อยการเข้าถึง ชีวิตที่อยู่เหนือ ความอ่อนแอความหวาดกลัวคือการหลุดพ้นไปจากโลก เป็นอิสระ จาก จากอะไรจากกระแสธาร ที่มันเชี่ยวกราด ที่เผชิญอยู่เหมือนปลาเป็นที่ว่ายทวนน้ำชีวิตของเราจึงต้อง ใช้ชีวิตทวนกระแส ไม่ติดอยู่ในอกุศลหรือติดค้างอยู่ในมายาคติทั้งปวงไม่ว่าจะเป็นของ ของเรา ที่เราหลงงมงายอยู่กับตัวเองหรือติดกับอยู่กับความคิดและความเชื่อจากผู้ผู้คนหรือโลก ซึ่งเราจะต้อง ทำให้ตัวเราอิสระจากความเชื่อผิดๆเหล่านี้ เรากำลังเรียนรู้ที่จะใช้ชีวิตอย่างสว่างไสว เพื่อจะค้นพบ โลกใหม่ ที่เต็มไปด้วยโอกาสและอิสรภาพที่เราจะข้ามพ้นความสับสนวุ่นวายและไม่เสียเวลาทุกอย่าง และไม่เสียเวลาทุกระทมฟรีๆอีกต่อไปอย่าลืมว่าโลกใบนี้คือ คือสนาม หรือห้องเรียนใหญ่ที่พวกเราทุกคนกำลังมา กำลังมาอยู่ในบททดสอบครั้งแรกครั้งเล่าอย่างนับไม่ถ้วน เราจะต้อง ใช้ชีวิตอยู่กับโลกด้วยการรู้เท่าทันรู้ตามความเป็นจริง โลกไม่น่ากลัว เท่ากับการหลงตัวเองที่ติดกับอยู่ในโลก การหลงตัวเองน่ากลัวกว่าการติดกับอยู่ในโลกและการ หลงตัวเองคือคือการหลงโลก ที่ติดกับอยู่กับความคิดที่ทำให้เราไม่สามารถที่จะ ตื่นรู้ทางจิตวิญญาณได้วันนี้เราจึงต้องเป็นอิสระ จากโลกใบนี้อิสระจากความคิด อย่ายึดติดอะไรที่นี่เลยโลกไม่มีความจริงอะไรเลย นะ โลกเป็นแค่สมมุติมายา ความเป็นตัวตนของเราก็เป็นแค่สมมุติ ที่หาความจริงไม่ได้ ไม่ว่าเราจะยอมรับหรือไม่ก็ตาม แต่ ความจริงก็เป็นเช่นนั้น เรากำลังถูกหลอกจาก สิ่งที่เรากำลังไขว่คว้าสิ่งที่เราพยายามที่จะครอบครอง ไม่มีสิ่งใด ที่เราจะครอบครองได้จริงๆแม้แต่ลมหายใจและชีวิต ของเรานั่นเองไม่มีใครครอบครองอะไรได้จริงๆหรอกอย่ามาหลงอะไรในโลกนี้กันเลย เพียงแค่เรา เรียนรู้ที่จะยอมรับและค้นพบความจริงว่าอะไรคือแก่นแท้อะไรคือชีวิต ที่เป็น ที่เป็นความหมายและคุณค่าอย่างแท้จริงอย่ามาเสียเวลากับความไม่เที่ยงกับความจอมปลอมของโลกใบนี้ ที่มันเป็นแค่ธรรมชาติ ที่เกิดขึ้นกับตามเหตุปัจจัยของมันมีเกิดดับมีเสื่อมสลายไปตามกาลเวลา มีความเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลาเช่นเดียวกับมนุษย์ซึ่ง เราทุกคนก็มีความไม่เที่ยงมีความเกิดดับอยู่ตลอดเวลาเช่นเดียวกัน เมื่อเราเรียนรู้ชีวิตอย่าง แท้จริงแล้ว เราจะเห็น โลกเต็มไปด้วยความหลากหลาย เต็มไปด้วยความ ความ ความหลากหลายความ ความลึกซึ้ง มากมายที่เต็มไปด้วย ธรรมชาติอัน อันแวดล้อมให้เราได้เรียนรู้ถึงความจริงของชีวิต โลกมีต้นไม้มีทะเลสาบมีแม่น้ำมีอากาศมีขุนเขามีอัญมณีและแร่ธาตุ ที่จะ ที่จะยั่วยุ ที่จะชักนำชักจูง ให้เราทุกคนติดกับอยู่กับความโลภ กับการปรุงแต่ง อยู่กับความไม่เที่ยง อยู่กับความหลงระเริงอยู่กับกิเลสที่ซ้อนกิเลส อยู่กับความ ความอะไร ความดิ้นรน ความรุ่มร้อนจนเมื่อไหร่เราปล่อยวางโลกภายนอกได้โลกภายในที่สว่างไสวและอุดมสมบูรณ์ก็จะเกิดขึ้นความสำเร็จความมั่งคั่งร่ำรวยไม่ใช่การไปแย่งยื้อไม่ใช่การไปเอาเปรียบใครไม่ไม่ได้เป็นการเบียดเบียน เพื่อนมนุษย์แต่คือการ สั่นสะเทือนอานุภาพของวิญญาณและจิตใต้สำนึกนั่นเองที่มันเปล่งประกายรัศมีออกมาจนทำให้เราดึงดูดความสำเร็จความร่ำรวยวัตถุธาตุเงินทองทรัพย์สมบัติในโลกเข้ามาตอบสนองรองรับชีวิตของเราซึ่งเราสามารถแบ่งปันเผื่อแผ่ ให้กับผู้คนให้กับโลกด้วยความรักด้วยความทนุถนอมกลับคืนสู่ธรรมชาติ และนำตัวเองให้เป็นอิสระจากการ ยึดติดในเงินทองทรัพย์สิน ยึดติดในลาภยศสรรเสริญอยู่ในสิ่งที่เราครอบครองเราจะค้นพบอิสรภาพและค้นพบจิตวิญญาณที่ยิ่งใหญ่ในตัวเราเองอย่างแท้จริงนี่คือสิ่งที่ ที่อะไรที่ผมได้รับ ข้อความจาก เด็กสาวคนหนึ่งชื่ออิโตมิ เธอโปรแกรม จิตตามธรรมชาติ อิโตมิได้ พูดใน เฟซบุ๊ก ของเธอว่าการโปรแกรมอัตโนมัติ ที่เป็นหนึ่งเดียวกับโลกและจักรวาลคือการไม่มีตัวตน มันทำให้เราเป็นอิสระจากการยึดครองในความเป็นตัว ในความเป็นตัวตนมนุษย์และแน่นอนมันทำให้เราเข้าถึงสภาวะของจิตวิญญาณอย่างแท้จริงและนี่คือประสบการณ์ที่ ที่ได้ที่เด็กสาวคนนั้นได้ถ่ายทอดความมหัศจรรย์ของ สิ่งที่เธอได้รับรู้มันเป็นความรู้สึก ที่แสนมหัศจรรย์ที่เราทุกคนกำลังเรียนรู้ร่วมกัน มันเป็นความรู้สึกที่เราจะต้องเข้าใจความจริงว่าตายแล้วไม่สูญสมองของมนุษย์คือคอมพิวเตอร์ชีวภาพและสติคือโปรแกรมซอฟต์แวร์ที่เปิดใช้งานควอนตัมชีวภาพคอมพิวเตอร์ภายในสมอง ยังคง เชื่อมต่อกับจิตวิญญาณที่เป็นอมตะหลังจากที่เราสิ้นลมหายใจไปแล้ววิญญาณจะกลับคืนสู่ธรรมชาติในจักรวาลขั้นพื้นฐานต่อไปนักวิทยาศาสตร์ยอมรับว่า วิญญาณเป็นธรรมชาติที่ ลึกลับ และยากที่จะ ที่จะเข้าใจได้แต่อย่างไรก็ตาม นักวิทยาศาสตร์ยอมรับว่าจิตวิญญาณคือพลังงานและสั่นสะเทือนอานุภาพในระดับอะตอม สั่นสะเทือน สภาวะ ของความถี่ที่กำลังสอดคล้องกับจักรวาล และเป็นหนึ่งเนื้อเดียว กับธรรมชาติที่ดำรงอยู่อย่างเป็นนิรันดร์นี่คือสิ่งที่ พวกเราจะต้องเรียนรู้ ที่จะจูนจิตของเราที่จะโปรแกรมจิตของเราให้ <coughs> สอดคล้อง กับ กับจักรวาล จิตคือธาตุรู้วิญญาณคือพลังงานอมตะนิรันดร์การเข้าถึงตัวตนสูงส่งเป็นแก่นแท้ของจิตวิญญาณนั้นเราจะต้องตระหนักรู้ทุกสิ่งในโลก ที่เกี่ยวพันและมีปฏิสัมพันธ์กันทั้งหมดที่เราเรียกว่า the oneness of the universe ดังนั้นการแบ่งแยกแยกผิดชอบชั่วดีหรือ ความถูกผิดนั้น จึงเป็นภาระที่ทำให้เราติดกับอยู่กับ โลก ที่กำลังตีค่า ของ สมมุติในแบบของความเชื่อของมนุษย์นั่นเองจงรู้เถอะว่าวันนี้เราต้องสร้างเหตุปัจจัยให้สมควรกับผล เราไม่แบ่งแยกความดีงามของชีวิตและความตระหนักรู้ในปัจจุบันขณะคือความมหัศจรรย์ของจิตใต้สำนึกที่เรากำลังเข้าถึงอาณาจักรอันยิ่งใหญ่ไพศาลของชีวิตผ่านจิตวิญญาณของเราจงโอบกอดดวงวิญญาณของเราและหว่านเพาะหว่านเมล็ดพันธุ์แห่งชีวิตให้สั่นสะเทือนตัวเราและจักรวาลนี่คือภารกิจสำคัญของการโปรแกรมจิต ให้สอดคล้องกับสิ่งที่เราปรารถนาจักรวาลไม่เคย ไม่เคย ส่งข้อสอบผิดให้ใครเราจึงต้องเรียนรู้ บทเรียนบนดาวเคราะห์นี้และทำข้อสอบในห้องเรียน ที่เรากำลังลงมาใช้ชีวิต บนโลกนี้ให้คุ้มค่าที่สุดสร้างคุณค่าให้มีความหมายสร้างชีวิต ให้มีคุณค่าด้วยตัวเราเองทั้งหมดที่เกิดขึ้นกับชีวิตของเราไม่ใช่เรื่องบังเอิญแต่คือวิธีการเรียนรู้ที่จะยกระดับจิตของเราให้วิวัฒน์และก้าวกระโดดไปสู่แก่นแท้ของความเป็นมนุษย์นั่นเองจงรู้สึกซาบซึ้งกับชีวิตและจงขอบคุณต่อทุกสิ่งทุกอย่าง ที่เกิดขึ้นกับเรา ที่เกิดขึ้นกับชีวิตของเรา ความรักคือกุญแจอันลึกลับของจักรวาล ที่ไม่มีขั้วบวกหรือขั้วลบ ไม่มีพวกเราไม่มีพวกเขาไม่มีฉันไม่มีเธอ มีแต่กันและกัน ขอย้ำว่าไม่มีพวกเขาไม่มีพวกเราไม่มีฉันไม่มีเธอ มีแต่ เรา มีแต่กันและกัน เมื่อเราหลุดพ้นจากความคิด ความกลัวความทุกข์เราจะเป็นอิสระจากมายาและสิ่งที่ครอบงำโดยความรู้สึกที่เป็น truth mind truth heart คือการเข้าถึงพลังของ สติปัญญาอันปราดเปรื่องและเข้าถึงความจริงที่ยอดเยี่ยม ล้ำเลิศที่สุดนี่คือกระบวนการซึ่งแต่ละคนจะต้องตระหนักรู้ถึงประสบการณ์อันยิ่งใหญ่ในระดับ Super Consciousness ที่เราจะต้องตระหนักรู้ถึงความรู้แท้ มันเป็นความรู้ที่ทำให้เราเป็นอิสระจากความหลงหลงในตัวเองจากความเห็นผิด จากการติดยึดบางคนอาจจะใช้คำว่า self awareness คือการค้นพบการเข้าใจชีวิตคือการเรียนรู้ความจริงผ่านการรับรู้และสภาวะต่างๆในประสบการณ์ของความเป็นมนุษย์ที่เราเกิดการตื่นรู้ทางจิตวิญญาณ ที่ทำให้สมาธิสติปัญญาของเราเกิดความ เกิดความอะไรเกิดความกระจ่างแจ้งขึ้นมันเป็นความรู้สึกที่เกิดขึ้นจากหัวใจเหมือนที่วิเวกานันทะ ได้เรียนรู้พระเจ้า จากการที่ครูผู้ยิ่งใหญ่ของเขาคือรามกฤษณะ ได้กระโดดถีบที่ยอดอกของเขาจนเขาตื่นตะลึงกับสภาวะของ การตื่นรู้ทางจิตวิญญาณ ที่ไร้รูปแบบและแน่นอนมันทำให้เราเข้าถึง ความจริง ที่เราไม่เคยรู้มาก่อนเป็นความจริงที่ทำให้เราเข้าไปสู่ประสบการณ์ใหม่ ใช่ มันเป็นความรู้สึก ที่เรากำลังค้นพบหัวใจของเราค้นพบจิตสำนึกรู้ของเราอย่างแท้จริง ในขณะนี้นั่นเอง